สวัสดีครับ วันนี้เฮียมีสายชาร์จนะครับ ราคาถูกมากนะครับ แล้วก็ชาร์จได้ถึง หกสิบห้า วัตต์ แล้วก็เป็นแบบนะครับ สี่ สี่หัวในหนึ่งเส้น เดี๋ยวดูกัน นี่ครับ สี่หัวในหนึ่งเส้น ฝั่งนี้จะเป็น Type C นะครับ Type A นะครับ สามารถสวมเข้าไปได้แบบนี้นะครับ ก็เป็น Type A นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น lightning นะครับ บวก Type C นะครับ ขึ้น หกสิบห้า วัตต์นะครับ โฟกัสไหมนะครับ หกสิบห้า วัตต์นะครับ ตัวนี้ แล้วสามารถกดลงไปปุ๊บก็เป็นสามารถเป็น lightning ชาร์จ iPhone ได้นะครับ เดี๋ยวเฮียมาทดลองกัน นี่ครับ เดี๋ยวจะเสียบเข้าตรงนี้นะปุ๊บนะครับ เสร็จแล้วเราเอาตัวนี้นะครับ มาเสียบเข้ามือถือของเราปุ๊บ ขึ้นไหมชาร์จด่วนนะขึ้นชาร์จด่วนด้วย เส้นนี้บอกเลยถูกมากไม่ถึงร้อยนะครับ กดสั่งซื้อได้เลยที่ตะกร้าสีเหลืองนะครับ